วิธีลบเพลงออกจากในรายการโปรดนะคะ เรามาหน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ แล้วมากดปุ่ม bookmark ตรงนี้นะคะ กดเข้ามาเราก็จะเห็นรายชื่อเพลงต่างๆที่เราเลือกเอาไว้เป็นรายการโปรดไว้ใช้ในการลงคลิปนะคะ คราวนี้เนี่ยเพลงรำวงวันสงกรานต์เนี่ยมันเลยไปนานแล้ว เราจะไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้เราก็จะลบเพลงนี้ออกนะคะ โดยมาที่ขีด3ขีดข้างนี้เลยค่ะ พอกดมันก็จะ แล้วก็กดมาตรงนี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนหน้ามาที่รำวงสงกรานต์วันสงกรานต์นะคะ เราก็ไปที่ bookmark ตรงนี้ค่ะ ที่เพิ่มลงในรายการโปรดจะเป็นแถบสีดำ เรากดเข้าไปให้แถบสีดำหายนะคะ ก็เป็นการลบรายการเพลง ออกจากรายการเพลงโปรดของเรานะคะ เราก็กลับไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา เพลงนี้ก็จะหายไปแล้วนะคะ ก็เป็นการเอาเพลงออกจากรายการโปรดของเราค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ